เภสัชกรหญิงช่วยชีวิตเด็กอายุ1 ขวบหลังจากทำการเปิดร้านยามานานกว่า 10 ปีไม่เคยพบเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเท่าครั้งนี้ ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ Kratib Napakkamon ซึ่งเป็นเภสัชกรหญิงณภัคมนต์เจ้าของร้านยาคลินิกยาบ้านคลองขุด ร้านยาพี่กระติ๊บในอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่บันทึกนาทีชีวิตของเด็กน้อยอายุ 1 ปีที่ถูกอุ้มเข้ามาในร้านยา เพื่อขอความช่วยเหลือจากเภสัชกรหลังจากที่เด็กมีอาการชักเกร็งตาค้างและอ่อนแรงพี่กระติ๊บเล่าว่า หลังจากเหตุการณ์โจรปืนปลอมมาจี้ที่ร้านยาเมื่อ 11 ปีก่อน ไม่เคยมีเหตุการณ์ใดที่ทำให้ใจเต้นและหัวใจบีบรัดเท่ากับเหตุการณ์ในวันนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นวินาทีชีวิต ในเวลาประมาณ 18 นาฬิกามีลูกค้าประจำขับรถมอเตอร์ไซค์พาลูกมาที่ร้านจอดรถหน้าร้านและตะโกนขอความช่วยเหลือว่าพี่ติ๊บช่วยน้องด้วยน้องชัก ซึ่งทำให้ฉันตกใจมาก แม่ของเด็กแจ้งว่าลูกมีไข้และกำลังชักฉัน จึงรีบจัดการนำเด็กนอนลงในคอกเด็ก และแจ้งให้ยายหาผ้าเช็ดตัวมาให้ด่วน พร้อมทั้งให้พ่อของเด็กโทรหา 1669 ทันที เด็กมาถึงด้วยอาการตาค้างไม่กระพริบ และตัวอ่อนแรงมีอาการฉี่และขี้แตกไม่ได้สติ จึงเริ่มจากการเช็ดตัวแต่เมื่อสัมผัสตัวเด็กพบว่าไม่ร้อน จึงไม่ได้ปั๊มหัวใจแต่หลังจากประเมินอาการแล้วสงสัยว่าอาจเป็นเพราะอาหารติดคอจึงสอบถามแม่ของเด็กว่าก่อนหน้านี้เด็กได้กินอะไรบ้าง แม่บอกว่าเด็กกินองุ่นชิ้นเล็กแม้จะเป็นชิ้นเล็กแต่เด็กในวัยนี้มักมีพฤติกรรมอมอาหาร ซึ่งอาจทำให้สำลักเข้าหลอดลมได้ง่ายฉัน จึงไม่รอช้าทำการกระทุ้งทันทีและเด็กก็ตอบสนองตาเริ่มกระพริบช้าๆและเริ่มมีเสียงร้องเบาๆหลังจากนั้นฉันทำการกระทุ้งอีกครั้งและเสียงร้องของเด็กก็เริ่มดังขึ้นในครั้งที่3เด็กก็ร้องเสียงดังขึ้นและสามารถตั้งคอได้ น้ำตาของฉันไหลเพราะความโล่งใจที่เด็กปลอดภัยแล้ว ซึ่งตรงกับเวลาที่รถพยาบาลมาถึงหน้าร้านพอดี หลังจากเปิดร้านยามา 12 ปีและเจอผู้ป่วยวิกฤตมากมาย ไม่เคยมีเหตุการณ์ใด ที่ทำให้หัวใจของฉันบีบรัดเท่ากับครั้งนี้เพราะฉันก็เป็นมนุษย์แม่ที่มีลูกเช่นกัน ตอนนี้เด็กปลอดภัยแล้วและยังคงอยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลสตูล ถ้าไม่ได้เจอกับตัวเองคงไม่รู้เลยว่าคำว่า นาทีชีวิต นั้นหมายถึงอะไรฉันขอขอบคุณตัวเองที่มีสติพอและขอขอบคุณคลิปต่างๆของหน่วยปฐมพยาบาลที่ทำให้ฉันมีความรู้ในการช่วยเหลือเด็กในสถานการณ์เช่นนี้